สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูก วันนี้นะคะ โอจะพาไปชมที่ดินในโครงการที่ดินแบ่งขาย ใกล้กับโรงแรมหรูและสนามกอล์ฟนะคะ อยู่ไม่ไกลทะเลค่ะ อยู่ใกล้กับชายหาดชะอำและชายหาดหัวหินด้วยนะ ถ้าใครพร้อมแล้วตามโอไปดูด้วยกันเลยค่ะ และที่ดินโครงการนี้นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ติดกับ สปริงฟิลด์ วิลเลจ กอล์ฟแอนด์สปา นะคะ ถ้าเดินทางจากถนนเลี่ยงเมืองชะอำหัวหิน ก็เดินทางมาเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จากถนนลาดยางสาย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะคะ ทางโครงการน่ะเขาก็จะทำเป็นถนนหินคลุกต่อลงมาให้ถึงหน้าโครงการเลยนะคะ แล้วถนนหน้าโครงการเนี่ยก็จะเป็นถนนหินคลุกกว้าง เจ็ด เมตรค่ะ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวให้ดูความกว้างนะคะ จากตรงนี้นะคะ นี่คือถนนทางด้านหน้าโครงการนะคะ ตรงนี้จะมีความกว้าง เจ็ด เมตรค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะจะเป็นถนนซอยข้างในโครงการนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นถนนหินคลุกอีกเหมือนกันค่ะ มีความกว้าง เจ็ด เมตรเหมือนกันค่ะ ส่วนทางด้านข้างอ่ะก็ยังมีถนนอีกนะคะ ด้านข้างของโครงการเนี่ยเขาก็จะทำเป็นถนนสาธารณประโยชน์เหมือนกัน จะเป็นถนนลูกรังนะคะ กว้าง ห้า เมตรค่ะ จากด้านข้างนะคะก็จะวนรอบโครงการนะคะ ไปบรรจบกันทางด้านหลัง เท่ากับว่าโครงการนี้นะคะ ก็จะมีถนนล้อมรอบนะคะ วิ่งเชื่อมต่อกันได้ถึงกันทุกแปลงค่ะที่ดินแต่ละแปลงของโครงการนะคะ ก็จะติดถนนสาธารณประโยชน์ทุกแปลงค่ะ บางแปลงเนี่ยติดสองด้านเลยนะคะ แล้วก็แปลงท้ายสุดนะคะ แอบกระซิบว่าหมายเลข เอ็ม สิบเอ็ด ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เพราะว่าแปลงเนี้ย ติดถนนสาธารณประโยชน์ถึงสามด้านเลยค่ะ เนื้อที่นะคะ ในแต่ละแปลงนะคะ จะแบ่งเริ่มต้นที่ หนึ่ง งาน หกสิบแปด ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่นะคะอยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ทุกแปลงค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าประปาก็จะต่อให้พร้อมถึงหน้าแปลงทุกแปลงด้วยค่ะ ราคาขายนะคะก็จะขายเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ทำเลที่ตั้งของโครงการเนี่ยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ มีบรรยากาศที่ดีนะคะ วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะ คือตรงนี้จะไม่เปลี่ยวเลย และอยู่ติดกับสนามกอล์ฟติดโรงแรมเนี่ยนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวได้นะคะ หรือว่าจะทำธุรกิจก็ได้นะ ทำเป็นพูลวิลล่าได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้บรรยากาศดีมากๆนะ เดินทางก็สะดวกค่ะ ไม่ไกลเลย ออกไปตรงนี้นะ ไปถนนลาดยางอ่ะเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็เดินทางไปยังถนนบายพาสนะ เพียงแค่ สาม กิโลเมตรนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ แล้วตรงนี้อยู่ใกล้กับปั๊มปตทนะ แล้วก็เซเว่น Delivery เนี่ยส่งถึงที่ดินได้เลยค่ะ และที่ดินโครงการนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ต่างๆเลยนะคะ ถ้าจะเดินทางไปยังศูนย์ราชการนะคะ ในอำเภอชะอำก็เดินทางเพียงแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ไปทะเลชะอำนะ สิบห้า นาทีเองนะคะ ถ้าหากว่าจะไปมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ เดินทางเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ถ้าหากเราจะไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดหัวหิน วัดห้วยมงคลนะคะ หรือว่าโครงการช่างหัวมันเนี่ยนะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าหากว่าเราจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยนะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินในโครงการนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณอภินัทตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger madameoh ที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ